สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map All Star นะครับ วันนี้ ผมก็จะมาลงอินยังไงให้ถึง wave 100โดยตัวที่ผมใช้นะครับ ก็จะมีเทพเงาหญิง โบลี่7ดาว จอมมารบู7ดาว หนวดดำไอจัง แล้วก็สปีดวากอนครับ เดี๋ยวเราไปลงกันเลย เปิดมานะครับ เราก็จะวางสปีดวากอนตรงนี้เลย กด normal ครับ แล้วก็เปิดคูณ3ไม่มีก็เปิดคูณ2นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมเล่น All Star เพราะปกติผมไม่ค่อยได้ เปิด แล้วพอมีตังค์แล้วก็วางนี่เลยเทพเงาให้มันตีต้นเกม วางไอจัง ปึ๊บ บับ ระหว่างนี้เราก็จะรอมีตังค์นะครับ บอกเลยเซตนี้โคตรโหด เดี๋ยวผมจะ timelapse เลยนะครับ เพราะว่า อีกนานอะกว่าผมจะมีตังค์ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็อัพทั้งสปีดวากอนแล้วก็ไอถึงขั้นสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาเริ่มวางตัวกันเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มวางตัว slow ก่อนนะ ฟืฟ้าฟืฟ้าฟืฟ้า จริงๆแล้วอ่ะคาตาคุริอ่ะถ้ามีก็ดีนะครับ แต่ผม ดวงแต่ผมยังไม่มีไง ดวงไม่มีเลย สุ่มยังไม่ได้ ก็ใช้หนวดดำไปก่อนก็ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวางโบลี่กันนะครับ เดี๋ยวผม จะวางตรงนี้แล้วกัน ตรงเส้น หายไอชาโดแล้วก็มาวางตรงนี้ เดี๋ยวผมขอวางโบลี่จอมันบูก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มเลือดบาน ดูเลือดบานนะ โอ้ม แล้วก็ขายทิ้ง เราจะมาวางตัวหยุดเวลากัน จริงๆแล้วถ้าจะดีกว่านี้ต้องเอาโกโจมาแต่ว่า ไอโบลี่มันเพิ่มเลือดบ้าน เอ้ย จอมานบูมันเพิ่มเลือดบ้าน โอ้ยเรียกสับสนกันตลอด เดี๋ยวผมจะอัพ ชาโดก่อนนะครับ เนื่องจากค่าอัพมันถูกกว่า โอเค เทพเงาหญิงผมตันและเหลือแค่โบลี่ ถ้าใครอยากฟาร์ม damage เยอะๆก็เอาเซตนี้ไปลองเล่นดูกันได้นะครับ เพราะว่าเซตนี้โคตรโหด โบลี่ถ้าอัพตันคือมันจะตีเป็นวงทั้งวงเลย ตีเป็น AOE มันก็เลยโกง ระหว่างนี้ก็ timelapse ไปครับ เนื่องจากดูค่าอัพโบลี่ 22 ล้าน อีกนาน timelapse โอเคนะครับ ตอนนี้โบลี่เราก็ได้ตันเป็นที่เรียบร้อย ตันที่ wave 71 นะครับ damage ดูวงโคตรใหญ่ อุ้ยรอบ map เลย โอ้โห มอน โอ้โห โดนทุกซอก ทุกมุม <coughs> damage มันจะเพิ่ม wave และ ประมาณ 5 ล้านนะครับ ประมาณ บางคนเขาอาจจะมาแบบยื้อ wave ไว้แต่ของผม damage ครับ เพราะผมเอาอันนี้มาได้ไง ไอ atomic ผมเวลาที่มอนเยอะๆแล้วก็กดเลยพึบมอนแบบหายเกลี้ยง และเพื่อนผมก็เอาโกโจมาด้วยนะครับ มีตัวกด2ตัวเลยทีนี้ โคตรโกง ตอนนี้ก็อยู่ที่เวฟ 80 แล้วนะครับ คือมอนยังอยู่หน้าฐานอยู่เลย ไปไหนไม่ได้อย่าบอกเลย ที่จะหลุดก็ประมาณเวฟ 90 มั้ง โอ้ damage โบลี่แล้วตอนนี้ 390 ล้านแล้วนะครับ แต่เท่าที่ผมลองลงมาหลายๆตา ผมรู้สึกว่า damage มันจะตันอยู่เนี่ย เท่าเนี้ย 414 อันอย่างนี้ก็คือตันแล้ว damage มันเพิ่มไม่ได้แล้ว เนี่ยมอนเริ่มหลุดแล้ว เดี๋ยวผมรอหยุดเวลาเลย เลือดมอนเท่าไหร่เนี่ย 200 กว่าล้าน ประมาณ 300 ล้าน แล้วดู damage บูลลี่เราตีรอบ map โกงเกิน damage เท่าไหร่นะ อุ้ย 101 1 วีแล้ว ตอนนี้มันก็เริ่มหยุดแล้วนะครับ เอ้ย หลุดแล้วนะครับ แล้วผมรอหยุดเวลาเลย ทำ auto ถ้าโกโจ วงมันจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่าถ้าผมเอามาไอเลือดถาดผมมันก็จะมีไม่เยอะ มอนชนทีเดียวก็น่าจะแตก เดี๋ยวรอมอนมันหลุดไปไกลๆก่อน เพราะว่ายังไงตอนนี้โบลี่ผมก็ ตีทีเดียวตายอยู่แล้ว หยุดเวลาแป๊บ อุ้ย หยุดพลาด ตอบฟ้า เดี๋ยวผมขอรอหยุดใหม่ก่อน เปิดคูณ1แป๊บ เมื่อกี้รีบกดไปหน่อย ปึ๊บ แต่ผมรู้สึกว่าโกโจจะหยุดเวลาไวกว่านะครับ เอ้ย นานกว่าดิ หยุดไวกว่า เฮ้ยมอนจะตายแล้ว โอเคเรียบร้อย auto หยุดเวลาได้แหละ เดี๋ยวก่อนได้ปะเนี่ย ได้แหละ เฮ้ยได้อยู่ ที่แปลว่าได้ แต่ดูว่าตัวแรกมันจะ cooldown นานเพราะผมรีบมันกดว่าผมกดไวเกิน ตอนนี้ wave ก็94แล้วนะครับมอนยังหลุดไปไม่ถึงไหนเลย อู damage 217 B เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมกดโกโจก่อนนะครับเพราะว่า โกโจเนี่ยมัน damage ค่อนข้างที่จะแรงเอ๊ะ เดี๋ยวผมกดก่อนดีกว่าเพราะว่า โกโจมัน damage แรงเอาไว้กดตอนท้ายๆดีกว่า damage จะได้พุ่ง เดี๋ยวรอมอน ถึงประมาณท้ายๆก่อนนะผมค่อยกด ถ้าเกิดว่าเพราะว่า เทพเงามัน damage แค่ 6B skill กดแต่ว่าโกโจมัน damage ตั้ง 7B เพราะฉะนั้นผมให้โกโจกดทีหลังดีกว่าเพราะทีหลัง มอนเลือดมันจะเยอะ จะได้กดได้ เปิดคูณ1ก่อน ตอนนี้จะ wave 100แล้วนะครับ wave 99แล้ว เอ้ยเพื่อนผมอัพโกโจตัน2ตัวเหรอ หรือว่าอะไรตัน2ตัว เออใช่ตัน2ตัวแล้ว โคตรเวอร์แล้วก่อนทำไม damage ไม่เท่ากัน อีกตัว36อีกตัวอ้าวอ๋อดูผิดตัว เมื่อกี้ damage อ๋อมองเป็น51ล้าน ตอนนี้ก็ wave 100แล้วนะครับ ดู damage โคตรเวอร์แล้วดูโบลี่ตีทั้งวง เลือดมอนเท่าไหร่เนี่ย400กว่าล้าน แต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆก็คือตัวโคนเพราะตัวโคน ตัว slow ผมไม่ได้วางข้างหลังด้วยถ้าเป็นคาตาคุริมันจะดีเพราะว่ามันแบบตีแบบเป็นวง AOE เลย ผมลอกกด atomic ละ ตอนนี้มอนก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมรอกดเลย เอ้ย มีตัวยังไม่ถูกหยุด ผมรอกดแล้ว รอมาถึงตรงนี้กัน หยุดเวลาปุ๊บ ตอนเทพเงา 1 2 3 ปูด โอ้โห damage โคตรเวอร์ เดี๋ยวผมให้เพื่อนผมรอกดเลย เอ๊ะ เหมือนผมมีอะไรผิดพลาดบางอย่าง ทำไมรู้สึกว่ามอนมัน มาไวจัง เอ้ย โอเค บ้านยังไม่แตก เอ้ย เพื่อนผมกดแหละ damage แล้วหยุด แล้วโกโจหยุดเวลาอย่างนาน หยุดเวลาสีทองได้เปิดคูณ3เลยละกัน โห หยุดอย่างนาน ขนาดเปิดคูณ3นะเนี่ย โอ้โห โห วิ่งอย่างไว อันนี้ก็เวฟ105แล้วนะครับ ก็ไปได้ไกลอยู่ เอ้ย จะแตก บ้านจะแตกแล้ว อย่านะ อย่า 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 หู damage ผัด1ที 1,270 บี บ้านแตก เวฟ107นะครับ โอ้ โอ้ เรียบร้อย โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ผมเอาเซตอะไรมาลงอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้
Enjoy ครับผม